ในสุภาษิตบทที่19ข้อที่11นะครับ บอกว่าความฉลาดของมนุษย์ทำให้เขาโกรธช้าและการให้อภัยความผิดก็เป็นศักดิ์ศรีแก่เขา เรื่องนี้มีประโยชน์มากทีเดียว โกรธใครๆเขาก็โกรธเป็นใครๆเขาก็โกรธแต่พระคัมภีร์ตอนนี้เตือนว่า ใครก็ตามที่โกรธช้า เป็นคนฉลาดเป็นความฉลาดของมนุษย์แปลว่าคนนั้นเนี่ยมีความฉลาด ในทางตรงกันข้ามแปลว่าใครก็ตามที่โกรธง่ายโกรธเร็วโง่ ไม่ฉลาดเลย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเวลาโกรธเนี่ยมีแนวโน้มที่เราจะแสดงอารมณ์ของเราออกมามากกว่าที่เรา คาดไว้เกินกว่าที่เราจะควบคุมได้ดังนั้นการโกรธ บาปไหมไม่บาปในพระคัมภีร์บอกโกรธก็โกรธได้นะครับแต่อย่าทำบาป แต่ว่าถ้าโกรธเร็ว ไม่ฉลาดเลยเป็นคนโง่เขลา ในสุภาษิตบทที่14ข้อที่29พูดในทำนองเดียวกันกล่าวว่า คนที่โกรธช้าก็มีความเข้าใจมากแต่คนที่โกรธเร็วก็ยกย่องความโง่ หมายความว่าใครก็ตามที่ โกรธช้าๆอย่าเพิ่งโกรธอดทนไว้อดทนไว้แปลว่าเป็นคนที่มีความเข้าใจแต่ว่าใครก็ตามที่โกรธเร็วแปลว่าเขาเข้าข้างเป็นพวกของความโง่เขลา ในสุภาษิตบทที่16ข้อที่32บอกว่าถ้าโกรธช้าเนี่ยก็ถือว่ามีกำลังมากแปลว่าเป็นคนที่แข็งแรงเข้มแข็งสามารถควบคุมจิตใจของคนของตนได้เลยโกรธช้า ในพระคัมภีร์ใหม่เองก็สอนเรื่องความโกรธไว้ดังนี้ในมัทธิวบทที่5ข้อที่22และ23บอกว่าแต่เราบอกพวกท่านว่าใครโกรธพี่น้องของตนคนนั้นจะต้องถูกพิพากษา ถ้าใครพูดกับพี่น้องของตนอย่างเหยียดหยามคนนั้นจะต้องถูกนำไปขึ้นศาลสูงให้พิพากษาถ้าใครพูดว่าไอ้โฉดหรือว่าไอ้โง่ ผู้นั้นจะต้องมีโทษถึงไฟนรก บอกว่าใครก็ตามเนี่ยที่โกรธพี่น้องจะต้องถูกพิพากษา อะไรทำให้คนโกรธ คืออยู่ดีๆเราไม่ใช่จะไปโกรธทุกคนหรอกใช่ไหมไม่ใช่เดินไปปุ๊บเราโกรธหมดทุกคนเลยไม่ใช่เพราะว่าใครบางคนเนี่ยมาทำบางอย่างที่ ขัดใจเราไม่ถูกใจเราหรือทำให้เรารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจ มันก็เลยโกรธในข้อนี้สุภาษิตบทที่19ข้อที่11จึงพูดต่อไปบอกว่าการให้อภัยความผิดเป็นศักดิ์ศรีแก่เขาวิธีช่วยให้เราไม่โกรธง่ายก็คือให้อภัยง่าย ในข้อนี้ให้ปัญญาแก่เราบอกว่าการให้อภัยเนี่ย เป็น ศักดิ์ศรี ในภาษาเดิมคำว่าให้อภัยนี้นะครับมีความหมายว่ามองข้ามความผิดของคนอื่นเวลาคนอื่นทำผิดเราก็มองข้ามเสียไม่ไปสนใจไม่ใส่ใจไอ้แบบนี้เนี่ยเป็นศักดิ์ศรี เมื่อเรามองว่าการที่เรายกโทษให้คนอื่นเป็นศักดิ์ศรี เราจะอยากจะทำ แต่ถ้าเรามองว่าการยกโทษให้คนอื่นอีกละยกโทษให้มาอีกละยกโทษมาอีกละมันทำผิดต้องยกโทษมาอีกละเป็นภาระมันจะเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ถ้าเรามองใหม่ว่าการที่ยกโทษให้คนอื่นสมมุติเพื่อนเราหรือคนที่เรารักทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจหรือไม่สบายใจแล้วเราก็ยกโทษให้เขาเสีย แล้วเรามองว่าการยกโทษเนี่ยเป็นการพัฒนาชีวิตของเราเอาละได้เวลาเราจะเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมเราจะพัฒนาชีวิตมากกว่าเดิมดังนั้นเราจะยกโทษให้กับเขาด้วยเหตุนี้ท่าทีเช่นนี้เนี่ยจะทำให้การยกโทษไม่ใช่เป็นภาระหนักแต่จะเป็นความภาคภูมิใจดีใจมากเลยฉันมีโอกาสได้ยกโทษให้กับคนอื่น วันนี้เราได้ยกโทษให้กับคนที่ทำผิดกับเราแล้วหรือยังถ้ายังรีบยกโทษเลยเพราะว่าเมื่อยิ่งยกโทษเราก็จะยิ่งได้ศักดิ์ศรีมากขึ้นชีวิตของเราจะรับการพัฒนามากขึ้น ปรากฏว่าการที่คนอื่นทำไม่ดีกับเรากลายเป็นผลดีเป็นผลดีเมื่อไหร่เมื่อเราเรียนที่จะยกโทษให้กับเขาดังนั้นการเก็บความแค้นเอาไว้ในใจการไม่ให้อภัยการมองแต่ความผิดพลาดของคนอื่นเนี่ยไม่ฉลาดเลยแต่ถ้าเรายกโทษเราให้อภัยเรามองข้ามความผิดของเขากลายเป็นการพัฒนาชีวิตของเราทำให้เราฉลาดขึ้นเก่งขึ้นเข้มแข็งขึ้นเติบโตขึ้นในฝ่ายวิญญาณสรุปว่าวันนี้นิสัยของคนข้างๆสามารถพัฒนาชีวิตของเราได้โดยการให้อภัยแก่เขานะครับ